สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ พามาชมคูโบต้า DC93 Kis นะครับ มาดูว่าเขาเกี่ยวข้าวล้มนี่ จะเร็วไหมนะครับ แหมอันตรายนะครับสองฝั่งนี้เป็นต้นไม้นะครับ ถือว่า อาจารย์โชเฟอร์นี่ฝีมือนะครับฝีมือนะครับประสบการณ์ถือว่าน่าจะหลายปีแล้วนะครับ พ้นแล้วนะครับปลอดภัยแล้วนะครับ ดูนะครับว่าเกี่ยวข้าวล้มนี่ จะทำความเร็วได้แค่ไหนนะครับ สำหรับรถเดิมโรงงานนะครับ ถือว่าจัดระบบมาได้ดีนะครับสำหรับรุ่นคูโบต้า DC93 Kis คันนี้นะครับ ท่อไอเสียก็ยกมาไว้ด้านบนนะครับ ที่ใส่กระสอบก็เพิ่มมาอีก1รูนะครับเป็น3กระสอบนะครับ ปกตินี่จะใส่ได้แค่2นะครับ ถือว่าเจ้าของรถนี่ใจถึงมากนะครับจัดรุ่นใหญ่มานะครับ สอบถามแกที่แรกนะครับแกจะไปเอารถ70นะครับ DC 70นะครับแต่ แกบอกว่าแกดูทีวีนะครับ เห็นโฆษณานะครับ <laughs> โฆษณา DC93 Kis มาพอดีนะครับแกก็เลยตัดสินใจเอา93 Kis นะครับไปซื้อรถไม่เห็นรถนะครับ แกบอกนะฮะ เห็นแต่ในทีวีนะครับ เห็นตัวจริงก็ตอนเขาเอามาส่งนะครับ ก็ถือได้ว่าซื้อรถไม่เห็นรถนะครับก็ <laughs> ถามแกบอกแกดาวมา 200,000 กว่าบาทนะครับสำหรับ93 Kis คันนี้นะครับ งวดรายปีก็ตกอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ น่าจะอยู่ราวๆนี้นะครับ ก็ถือว่าใจถึงทีเดียวนะครับ ต่อนะครับเอาให้ท่านผู้ชมรับชมกันแบบจุใจกันไปเลยนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองแล้วนะครับก็รุ่นนี้ก็ตามหาหลายวันนะครับ สีสันนี่ แปลกตานะครับ อยากออกส้มแนวส้มแก่ๆนะครับส้มออกไปทางแดงๆนะครับ สีสันรูปลักษณ์การดีไซน์นะครับ ฝาครอบใหม่นะครับ น่าจะ ปรับระบบใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับรุ่น Kubota DC93 Kis นะครับ แปลงนี้น่าจะใช้เวลาอยู่นะครับเพราะว่าข้าวค่อนข้างจะล้มนะครับ ล้มระเนระนาดนะครับ ล้มไม่เป็นแนวนะครับล้มแบบนี้นะครับล้มค่อยไปค่อยมานะครับ ก็ถือได้ว่าเกี่ยวยากนะครับ ถ้าประสบการณ์ไม่เยอะนะครับหรือว่าขับรถใหม่นี่ไปไม่เป็นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับลุยน้ำลุยโคลนตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ <laughs> พอดีเมื่อเช้าผมมีโอกาสได้ไปถ่ายรถ แมคโครนะครับของทีมงานลิสมหาการค้านะครับ อันนั้นก็ มีแต่โคลนนะครับ เปิดโคลนเอาดินนะครับ คอยบ่ายๆมาก็มาเจอ DC93 Kis นะครับก็ถือว่าคุ้มนะครับวันนี้นะครับ สีออกไปโทนแดงนะครับ เห็นในตัวจริงนี่โทนแดงนะครับแต่ว่าในโทรศัพท์นี่ยังสีส้มเหมือนเดิมนะครับ หลังคาทรงใหม่นะครับเป็นผ้าใบนะครับ ก็ไม่รู้ว่าได้แนวคิดมาจากอะไรนะครับสำหรับทรงผ้าใบนะครับ เจอลายฝุ่นข้าวเข้าไปนะครับไอเลยนะฮะ ปกติก็เป็นเหมือนจะแพ้ฝุ่นอยู่แล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ แค่นี้ทนไหวนะครับ เพื่อท่านผู้ชมนะครับผม สำหรับ ฝากนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่ติดตามอยู่แล้วผมก็ขอบคุณมากๆนะฮะ ส่วนท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไม่ได้ติดตามนะครับรีบๆกดติดตามเลยนะครับ <laughs> ถือว่านี่คือเป็นคำร้องขอนะครับ ร้องขอกับขอร้องเนี่ยคงจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับก็ช่วยๆกันนะครับ ช่วยๆกันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ทาง ช่องวุฒิ เขมราฐเองก็ จะพยายามหารถใหม่ๆแปลกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่าส่วนมากนะครับก็จะรีวิวแต่รถซ้ำๆเดิมๆนะครับก็กลัว ท่านผู้ชมจะเบื่อนะครับเดี๋ยวจะเบื่อหน่ายกันซะก่อนนะครับ คูโบต้าเจริญชัยนะครับ ดูแท็กนะครับ ช่วงล่างนี่ใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ อ๋อไม่ รถ DC 60 DC 70 ผมก็ลืมนับนะครับว่ามันใช้ เลื่อยกี่ตัวนะครับ <coughs> แหม เริ่มไอ บ่อยขึ้นแล้วนะครับ DC93 Kis นะครับ ของค่ายคูโบต้านะครับผม เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อย่างว่านะครับ แถว โซนบ้านผมนะครับ โซนอำเภอผมนะครับ เขานิยมรถ กระสอบนะครับ ถือว่าเร็วนะครับสำหรับข้าวล้มนะครับ ต่อคลิปนี้นะครับก็เอาสัก12คลิป10เฮ้ยไม่ใช่นะครับพูดผิดนะครับ12นาทีแล้วกันนะครับ เอาสัก12นาทีนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปแรกนี่ผมถ่ายไปนี่ปาเข้าไป17-18นาทีนะครับ ก็ถือว่านานพอสมควรนะครับ ถ่ายในคลิปนานๆเนี่ยกลัวท่านผู้ชมจะเบื่อกันนะครับ ปีนี้ก็อุปสรรคหลายอย่างนะครับสำหรับรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ ฝนดีกว่าทุกปีนะครับ ทำให้ปีนี้นี่นานี่ ลมนะครับลมแล้วก็ รถเกี่ยวนี่ติดลมกันเป็นระนาวเลยนะครับ แล้วก็มาเจอข้าวล้มนะครับ ลมก็ไม่ค่อยแรงนะครับ <coughs> สำหรับหน้าหนาวปีนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลากันไปกับคูโบต้า DC93 Kis นะครับ รุ่นนี้รับรองน้ำมัน B20 นะครับ อ๋อท่านไหนที่สนใจนะครับ หรือว่าดูรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็เปิดมาเจอช่องผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับคูโบต้า DC93 Kis นะครับ ฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ